กล่าวสวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ 20 รถสปอร์ตสวยๆ พร้อมชื่อและราคานะครับที่คนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากนะครับจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่คันแรกนะครับคันนี้คือ Toyota 86 นะครับราคาอยู่ที่ 2 ล้านกว่าบาทครับ คันที่ 2 นะครับผมคันนี้คือ Volkswagen Beetle นะครับราคาอยู่ที่ 2 ล้านกว่าบาทเช่นกันนะครับ คันที่ 3 นะครับคันนี้คือ Hyundai Genesis Coupe นะครับสัญชาติเกาหลีนะฮะ ราคาอยู่ที่ 2-3 ล้านบาทครับ คันที่ 4 ครับคันนี้เป็นสิงโตนะฮะ Peugeot RCZ ราคาอยู่ที่เกือบ3 ล้านบาทครับ คันที่ 5 นะครับคันนี้หลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ Benz SLK นั่นเองนะฮะที่คุณตันแจกราคาอยู่ที่ 3 ล้านกว่าบาท คันที่ 6 นะครับผมคันนี้คือ Nissan 370Z นั่นเองนะฮะราคาอยู่ที่ 3 ล้านกว่าบาทเช่นกันครับ คันที่ 7 นะครับรถคันนี้สาวๆคงชอบกันเยอะนะครับ Mini Cooper นะครับราคาอยู่ที่ 2-4 ล้านบาทครับ คันที่ 8 นะครับผมคันนี้คือ BMW Z4 นะครับใครขับนี่หล่อเลยนะฮะราคาอยู่ที่ 4 ล้านกว่าบาทครับ คันที่ 9 นะครับผมคันนี้เป็นรถทรงสปอร์ตอเมริกันนะฮะ Mustang Shelby นะครับผมราคาอยู่ที่ 5-9 ล้านบาทครับ คันที่ 10 ครับคันนี้คือรถที่แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้นะครับ Bumblebee Chevy Camaro นั่นเองราคาอยู่ที่ 7-9 ล้านบาทครับ คันที่ 11 นะครับคันนี้คือ Porsche Cayman ครับหลายๆคนคงชอบนะครับผมราคาอยู่ที่ 8 ล้านบาทครับ คันที่ 12 นะครับคันนี้ตัวแรงจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ Nissan GTR R35 นะครับราคาอยู่ที่ 8-16 ล้านบาทครับ คันที่ 13 นะครับผมคันนี้คือรถในฝันผมเองนะครับ Audi R8 นะครับที่โทนี่สตาร์คขับใน Iron Man นะฮะราคาอยู่ที่ 8-16 ล้านบาทเช่นกันครับ คันที่ 14 นะครับผมคันนี้มาแรงเหมือนกันนะฮะตอนนี้ BMW i8 นะครับราคาอยู่ที่ 12 ล้านบาทครับ คันที่ 15 นะครับผม Maserati Gran Turismo MC Stradale นะครับผมชื่อยาวราคาแพงอีกนะฮะ 14 ล้านบาทครับคันนี้ คันที่ 16 นะครับผม Jaguar F-Type นะครับราคาอยู่ที่ 8-14 ล้านบาทครับ คันที่ 17 นะครับผมคันนี้คนชอบเยอะนะฮะกระทิงดุ Lamborghini Aventador นะครับราคาอยู่ที่ 20 กว่าล้านบาทครับ คันที่ 18 นะครับผมคันนี้ Aston Martin นะครับราคาอยู่ที่ 20-30 ล้านบาทครับ คันที่ 19 นะครับผมม้าพยศนะฮะ Ferrari Berlinetta F12 นะครับราคาอยู่ที่ 30 กว่าล้านบาทนะครับ คันที่ 20 นะครับผมคันนี้ที่ฮานขับใน The Fast นะฮะ Lexus LFA นะครับราคาอยู่ที่ 40 กว่าล้านบาทครับ คันนี้แถมนะครับผม Bugatti Veyron นะครับราคาอยู่ที่ 72 ล้านบาทไม่รวมภาษีนะครับอันนี้เอาไปคูณกันเองเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าทุกคนดูแล้วรู้สึกชอบหรือรู้สึกถูกใจคันไหนนะฮะ ก็กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับผม ก็วันนี้ขอให้ได้ขอให้ดวงทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ